วันนี้คุณขิงมาพร้อมกับสองเรื่องสั้นๆครับ เรื่องแรกเรื่องอาม่า เรื่องนี้คุณแม่เป็นคนเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณห้าปีที่ผ่านมา เรื่องที่สองคือเรื่องนางตานีฮะ เรื่องนี้คุณพ่อเป็นคนเล่าให้ฟังเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้ว มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณขิง
สวัสดีครับ
คุณขิงสบายดีนะ
<laughs> ถามว่าสบายดีไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
เป็นอะไรป่วยอะหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับมันร้อนมากพี่ตอนนี้
อากาศร้อนเนาะ
ใช่
เออ ตอนกลางวันเนี่ยผมออกมานอกบ้านนี่ โอ้โห มันระอุจริงๆนะ
ใช่ครับร้อนมาก
อยากให้ฝนมันตกลงมาแต่มันก็ไม่ตกสักทีไปตกที่อื่นแทน
ผมก็งงว่านี่มันหน้าฝนหรือหน้าอะไรกันแน่ครับเนี่ย
<laughs> นะครับ เดี๋ยวรอฝนมาทีนี้เนี่ย เมื่อไหร่ฝนจะหมดเนาะ น้ำท่วม
จริงๆผมผมก็ไม่อยากให้ตกเหมือนกันนะพี่เพราะว่ามันแบบถ้าตกเนี่ยกลัวโลกมันจะกลับมาหนักอีกรอบหนึ่ง
<laughs> ครับ อันตรายมาก อันตรายมาก
ใช่ครับ
เออ เพราะว่ามันมีเรื่องของน้ำที่มันจะต้องท่วม แล้วเชื้อพวกนี้มันสามารถอยู่ในน้องในน้ำได้ไง
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะผ่านไปก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
เออ มา คุณขิงมาว่ากันถึงสองเรื่องสั้นๆของคุณขิง เอาเรื่องอาม่าก่อน เรื่องเนี้ย คุณแม่ท่านเล่าให้ฟังถูกไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้เรื่องของผมนี่จะไม่ค่อยมีแล้วจะเป็นคนฝากเล่ามากกว่า
อ่ะได้ ได้หมดเลย จะเป็นเรื่องตัวเองหรือว่าคนฝากมาเล่าได้หมดเลย
แต่ว่าเรื่องอาม่าเนี่ยมีผมผมผมเนี่ยเจอด้วยคือเข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยครับ
ได้เลยฮะ มาย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้ว เกิดอะไรขึ้นเรื่องแรกนี้เชิญเลยครับ
อ่าเรื่องก็คือคุณแม่ผมเนี่ย มีเหตุให้ต้องไปโรงพยาบาลตอนประมาณตีสองเพราะว่าเบาหวานต่ำน้ำลายฟูปาก
ครับ อืม
ก็เลยที่บ้านก็แบบชุลมุนวุ่นวายเรียกรถ
ครับ
เรียกรถพยาบาลมา
อืม
ปรากฏรถปอเต็กตึงนั่นมาแทน
รถมูลนิธิ
ใช่
อืม อืม อืม
มันก็เป็นลางไม่ดีแล้วก็แม่เขาก็บอกอ่าไปก่อนไปก่อนที่บ้านบอกอ่าไปก่อนไปโรงพยาบาลที่ใกล้สุด
ครับ ครับ
ซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ชานเมืองเพราะบ้านผมอยู่ชานเมืองนะครับ
ครับ
อยู่เกือบเกือบนครปฐมละ
อืมอืม
ก็คือ ไปโรงพยาบาลเนี่ยมันน่ากลัวซึ่งโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่ เก่ามากโรงพยาบาลรัฐบาล
ครับ อืม
อยู่ลึกด้วย เอ่อ พี่แจ็คจำตอนที่ผมเล่าได้ไหมว่าที่คุณยายกับคุณแม่เจอลงเจอเจอวิญญาณไอ้คนโบราณ
อ่า
ที่มาที่ที่คณะนะ
ครับ
อันนั้นว่าเก่าแล้วอันนี้เก่ากว่า
เก่ากว่าอีก
เพราะมันเป็นโรงพยาบาลที่แบบไม่ได้รับการปรับปรุงอะไรเลย
ครับ
เป็นโรงพยาบาลแบบพื้นยางพื้นกระเบื้องยางแล้วก็เป็นห้องไม้ทั้งหมดเลย
อ่า ครับ
อันตอนแรกเนี่ยเอาเล่า part แรกก่อนคือคุณแม่เนี่ยเขาไปถึงเนี่ย เขาเขาน่าจะอาการดีขึ้นตั้งแต่รถพยาบาลแล้วเพราะว่า
อืม
พยาบาลเขาฉีดยาอะไรเข้าไปทำให้แบบ น้ำตาลมันกลับมาเท่ากับคนปกติครับ
ครับ
อ่า พอ ฟื้นตัวอะไรปุ๊บเนี่ยเขาไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
อืม
เขาก็เอาคุณแม่เนี่ยขึ้นรถเอ่อขึ้นรถเข็นเนี่ยเตียงเนี่ย
ครับ
ไปจอดไว้รอติดต่อห้องพักอะไรอย่างเงี้ยครับติดต่อคุณหมออะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็นอนอยู่บนเตียงแบบสลึมสลือไม่ค่อยรู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งฟื้นขึ้นมาจากจากการซัดน้ำลายฟูปาก
อืม ครับ ครับ
เอ่อคุณแม่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เขาสลึมสลือลืมตาขึ้นมาเนี่ยเขาเห็นเตียงเตียงหนึ่งเนี่ยจอดอยู่ใกล้ๆตรงที่คุณแม่เขาจอดอยู่
อา อา ครับ
เป็นคนแก่คนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง
อา ๆ
อ่าคุณแม่เขาก็ไม่ได้สนใจเลย
อา
สักพักหนึ่งคุณคนแก่คนเนี้ยเขาเรียกคุณแม่
ครับ
หนูเป็นอะไร
อา
คุณแม่ผมก็บอกว่าไม่สบายค่ะอาม่า
ครับ
เขาบอกเป็นอะไรเป็นมากไหม
อืม
แม่ผมก็บอกว่าก็น้ำลายฟูปากกับคุณอาม่าคือแบบเป็นเบาหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยสบาย
เออๆ ครับ
อาม่าเขาบอกเออดูแลตัวเองดีๆนะอายุยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็แบบก็คุยคุณแต่คุณแม่เขาเขาเขามองสีหน้าอาม่าเนี่ยอาม่าเป็นคน
อืม ครับ
ใจดียิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อายุน่าจะประมาณแปดสิบเก้าสิบประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งอาม่าเขาก็นอนยิ้มคุยนิดนึงคุยไม่เยอะมากก็คุยตามที่ผมเล่าเมื่อกี้
ครับ
คุยนิดหน่อยแล้วคุณแม่เขาก็เพลียๆแล้วเขาก็ฟุบหลับไป
อืม
สักพักก็มีผมผมกับคุณพ่อเนี่ยคุยกับคุณหมออยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
ก็เลยเดินมาคุยอะไรเรียบร้อยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุยนู่นคุยนี่เรื่องห้องพักเรื่องยาว่าคุณแม่เขาเป็นโรคอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
สักพักคุยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
ก็เลยเดินมาหาคุณแม่มาสะกิดคุณแม่ให้ตื่นอะไรเงี้ยบอกว่าจองห้องได้แล้วมีห้องว่างอยู่ห้องนึง
อืม ครับ
อ่าปรากฏว่าคุณแม่เขาก็ลืมตาขึ้นแล้วเขาก็หันมาหันนู่นหันนี่คุยแล้วเขาก็
อืม
หันไปมองตรงอีกที่หนึ่งผมผมไม่ได้สังเกตอะไรหรอก
ครับ
เขาเขาแบบเขาสะดุ้งสุดตัวเลยพี่
อา ๆ ๆ
เพราะว่าอาม่าคนนั้นเป็นศพ
อา ฮะ อาม่าเป็นศพเหรอ?
คือเป็นศพที่วางรออยู่แล้ว
เออ เฮ้ย
มีสำลีอุดหูอุดจมูก
โอ้โฮ ครับ
แล้วเมื่อกี้คุณแม่คุยกับใคร
เออ ๆ ครับ
อ่ะเป็นพี่พี่ทำไง
โอ๊ยครับผม
<laughs>
เป็นผมทำยังไง ผม ผม อืม อืม ๆ ๆ โอ้โฮ ผมขี้กลัวอยู่แล้ว คุณ คุณขิง
ไปไปไม่ถูกอะพี่
ครับผม จอดับ ผมอะ เอาจริง ๆ
แต่แต่อันเนี้ยคุณแม่เขาเขาไม่ได้สลบ
เออ ครับ
คือเขาก็เขาตกใจมาก
เออ
ซึ่งซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยคุณแม่เขายังไม่ได้เล่าให้ผมฟัง
ๆ ครับ
ยังไม่ได้เล่ายังไม่ได้เล่าให้คุณพ่อฟังตั้งแต่ตอนนั้น
อา
เขาเขารู้ว่าเขาคุยกับศพ
ครับ
แต่เขาก็แบบคุณแม่เขาเป็นคนแบบไม่ค่อยกลัวอะไร
เออ ๆ
ก็แบบอืมคงแบบเขาคงแบบแบบ เข้ามาช่วงที่แบบอ่อนแอร่างกายอ่อนแอเนี่ยมันมีสิทธิ์เจอเยอะไงครับพี่
อา ครับ
ร่างกายอ่อนแออะไรเงี้ย
อืม
คุณแม่เขาก็แบบ อืมก็โอเค เขาก็ลืมลืมไปแล้วก็ขึ้นไปบนห้องพิเศษ
โอ้ จิต จิตแข็งมากเลยนะ เออ
ครับ
ครับ
แล้วคุณแม่เขาก็ขึ้นไปซึ่งคนที่นอนเฝ้าเนี่ยเป็นผม
อืม ครับ
ผมเนี่ยต้องนอนเฝ้า ห้องพักเนี่ยแบบ ผมผมถ่ายรูปมาด้วยเดี๋ยวผมถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมจะส่งเข้ามาใน
อา
inbox นะพี่
ครับ ๆ ได้ครับ
คือน่ากลัวมากแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเป็นห้อง
เดี๋ยวนะ ใช้คำว่า น่ากลัวมาก
มากพี่
เออ
คือผมกับพ่อแบบ มองหน้ากันแบบย้ายดีไหมวะอะไรเงี้ย
ครับ ไหนลอง
คือคือ
ลองลองอธิบายให้ฟัง ลอง ลอง จินตนาการภาพให้ผมฟังหน่อย มันน่ากลัวแบบไหนอะคุณขิง
คือตรงตรงตรงเคาน์เตอร์พยาบาลเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์เก่าๆเคาน์เตอร์ไม้พี่
ครับ อา
อ่าแล้วเป็นไฟ มืดๆสีเหลืองๆและพยาบาลก็นั่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
โอ้โฮ ครับ
และตรงทางเดินเนี่ยพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นกระเบื้องกระเบื้องยางเก่าๆ
อืม
พี่พี่รู้จักพื้นกระเบื้องยางใช่ไหมครับ
ๆรู้จักครับ
เป็นแบบที่ลงพวกตามโรงพยาบาลสมัยเก่าโบราณก็ใช้กันนะ
เออ ครับ
อ่า เป็นพื้นและทางข้างทางเนี่ยเป็นไม้หมดเลย
อา อา
เป็นไม้แบบเก่าๆแล้วก็ไม้แบบเป็นไม้ลอกอะไรเงี้ยแล้วไฟก็แบบ
โอ้โฮ
เก่าๆไฟเหลืองๆมันเป็นโรงพยาบาลผีสิงได้เลยพี่เธอไปถ่ายหนังอ่ะ
ครับ อืม อุ๊ย เออ มันเก่าขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเก่าซึ่งไอ้โรงพยาบาลที่ผมเคยเล่าครั้งที่แล้วอ่ะที่คุณยายคุณแม่ไปเจอเนี่ยเป็นโรงพยาบาลระดับประเทศใช่ไหมพี่อันนั้นอยู่กลางเมือง
เออ ครับ ครับ อืม
อันนั้นว่าเก่าแล้วนะอันนี้เก่ากว่า
อันนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลแบบอำเภอ
ใช่เป็นอำเภอแบบชานเมืองอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยได้ดูดูแลไม่ได้ถูกบูรณะอะไรเงี้ย
เก่าแก่ ครับ
อ่าคุณแม่คุณพ่อผมก็มองหน้าผมผมแบบผมผมแบบผมไม่อยากอยู่จนผมต้องถ่ายถ่ายตรงทางเดินไว้ถ่ายรูปตรงทางเดินไว้เป็นที่ระลึกว่าเออกูเคยมาอยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ เอ
<laughs> อ่าคุณแม่ก็เขียนเข้าไปพยาบาลก็จัดเตียงจัดนู่นจัดนี่อะไรเงี้ย
อ อา
อ่าผมก็เข้าไปคุณพ่อบอกเออวันนี้ขิงเฝ้ากับแม่ก็อยู่กับแม่นะเดี๋ยวตอนเช้าพ่อจะมา
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะพ่อไปเคลียร์งานปุ๊บอะไรเงี้ยเดี๋ยวพ่อมา
อืม
คุณแม่เขาก็นอนไป ประมาณผมเนี่ย ผมพูดว่าผมนอนไม่ได้
ครับ
ผมนอนไม่ได้ให้ยังไงผมก็ไม่นอน
อา ครับ
ผมก็นั่งเปิดผมโชคดีว่าผมอะตอนที่มาเนี่ยผมเอาโน้ตบุ๊กมา
อืม ครับ
อ่าผมก็กะเล่นเกมถึงเช้าอะไรเงี้ยครับ
อา
อ่าผมก็กางบนโต๊ะเสียบปลั๊กเปิดทีวีด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วผมก็นั่งเล่นเกมในคอม
อืม
ประมาณตีสามครึ่งผมจำได้เลยตีสามตีสามครึ่งวันเนี่ย
ครับ อืม
คุณแม่พูดขึ้นมาว่า อยากกินข้าว
อืม
ผมก็หันไปมองหน้าแม่จะไปกินข้าวที่ไหนโรงพยาบาลเขาปิดเอร้านอาหารแถวนี้ไม่มีใครแล้วเขาเปิดนะแม่ตีสามอย่างเงี้ย
ครับ
จะไปหาแถวไหนโรงพยาบาลมันก็แบบไม่น่าจะมีโรงพยาบาลก็น่าจะปิดแล้วใช่ไหมพี่ห้องอาหารอะไรเงี้ยที่ทำ
อืม
ทำขึ้นมาเสิร์ฟบนห้องอะไรเงี้ย
ครับ
น่าจะปิดไปแล้ว
อา
ผมก็บอกแม่ไม่มีไม่มีข้าวอะไรเงี้ยแม่เขาบอกหิวข้าว
อืม ครับ
เนี่ยมีเพื่อนเขารอกินเต็มเลยเนี่ย
อา ๆ อา
ผมก็ถามเพื่อนที่ไหน เพื่อนข้างล่างเนี่ยรอกินเต็มเลยเนี่ย
โอ้โฮ
ผมก็ถามว่าเพื่อนที่ไหนเขาบอก
อา
รู้สึกว่าจะไม่ใช่คุณแม่แล้วตอนนั้น
ครับ อ คน หมายถึงว่าคนที่คุยกับเราอะไม่ใช่แม่
รู้สึกว่า ไม่ใช่คุณแม่ละไม่ใช่ละ
เหรอ? เออ ๆ ๆ
เสียงไม่เปลี่ยนนะพี่แต่การพูดการจาไม่ใช่คุณแม่
ครับ ครับ
เขาบอก เนี่ย เพื่อนเพื่อนเขาอะเต็มเลย
อา
รอกินด้วยนี่หิวมาก
อา
งาน <laughs> ใช้ขอใช้คำนี้อีกรอบงานหยาบอีกแล้วครับท่าน
อา เออ ๆ ๆ
ผม ผมจะทำยังไง
ครับ
ผมก็แบบ เดินออกจากห้อง
อา
ไม่เจอพยาบาลพยาบาลไปไหนไม่รู้
ครับ
ห้องอื่นๆมีคนบ้างก็ไม่รู้
อืม
ผมจะทิ้งแม่ผมจะทิ้งคุณแม่ไว้ในห้องคนเดียวก็ไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจลงไปชั้นล่างสุด
อืม
ลงไปดูว่ามี พยาบาลก็บอกว่า อีกคนนึงน่าจะไป ซื้อของกินหรือไปเข้าห้องน้ำอะไรครับ
ครับ
เขาบอกว่า งั้นผมบอกว่างั้นไปเป็นเพื่อนผมอีกคนได้ไหมไปดูหน่อยพยาบาลไปไหนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็ไปช่วยหาปรากฏอีกคนนึงเขาเข้าไปในห้องอีกห้องนึงมีคนไข้เรียกอะไรเงี้ย
อา
เออผมก็เออลงใจยังมีคนอยู่แต่ผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปในห้องครับ
ครับ
ห้องที่คุณแม่อยู่เพราะว่าผมไม่รู้ว่านั่นคุณแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ เข้าใจอารมณ์ เออ
เป็นพี่ถ้าถ้าผมเชื่อว่าถ้ามีคนอยู่ในสถานการณ์แบบผมเนี่ยมันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ครับ อืม คืออย่างน้อยต้องหาเพื่อนอีกสักคนหนึ่งอะ
ใช
เข้าไปมันจะได้อุ่นใจถูกไหม?
่ ใช่ครับมันผมผมอยู่คนเดียวอะแล้วแบบ
เออๆ
ไม่รู้ว่าจะเอาไงกับชีวิตอะคือที่พูดมาเขาบอกว่ามีเพื่อนเยอะแยะแล้วไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ในห้องนั้นเปล่า
ครับ
เขาบอกว่าเขาอยากกินข้าวเขาบอกว่า มีเพื่อนเขารออยู่เต็มเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนที่ผมเข้าไปกับพยาบาลเนี่ยคือคุณแม่หลับต่อแล้ว
โอ๊ย อืม
แล้วผม ผมก็ตาม step เดิมคือพวงมาลัยไม่มีโอกาสได้ซื้อมา
ครับ อืม
เพราะมันเป็นฉุกเฉินไงพี่ใช่ไหม
ครับ
มาตอนตีสองไอ้ตีหนึ่งตีสองเนี่ยมันแบบมันหาไม่ได้อยู่แล้วพวงมาลัยแล้วก็
อาๆ
ลืมเอาพระคุณแม่ก็ไม่ได้ห้อยพระด้วย
ครับ
ก็เลย นั่งเล่นคอมเปิดทีวีถึงเช้าอะครับพี่
อืม ครับ
ประมาณตีห้าครึ่งหกโมงผมก็ ไปบอกพยาบาลว่า
อืม
เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาของที่บ้านก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็กลับมาเล่าให้คุณตาคุณยายฟังเขาบอกว่า
อืม
ต้องเอาพระไปให้คุณแม่เพราะว่าคุณแม่เหมือนเหมือนกับเราไปไปแบบไปกระทันหันอย่างเงี้ยแล้วคนจิตอ่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ไปถึงตรงนู้นเนี่ยเหมือนกับมีมีสิ่งต่างๆเข้ามาในร่างกายง่ายเพราะว่าจิตมันอ่อนอยู่อะครับ
อืมๆ ด้วยร่างกาย ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย เออๆๆครับ
ใช่มันป่วยกระทันหันอะไรเงี้ยแล้วแบบ เขาคงเห็นว่าจิตอ่อนก็เข้ามา
อืม
เป็นครั้งแรกที่ผมเจอการผีเข้ากับคนใกล้ตัวในพี่เนี่ย
แล้วคุณแม่เราเองด้วยนะ โอ้โฮ เรายิ่งเป็นห่วงหนักเข้าไปใหญ่เลยอะ
ใช่ใช่ครับ
เออ ๆ ครับ
ประมาณเนี้ยครับพี่
เออ นะครับ ก็คือเหมือนกับอย่างที่เราเชื่อกันแหละว่า เฮ้ย คนจะป่วย คนจิตอ่อน แล้วก็ไปอยู่ในสถานที่ที่เหมือนเป็นสถานที่ศูนย์รวมของเขาอะ
ใช่ครับ
เออ เขาอาจจะ อาจจะมีวิญญาณกลุ่มนั้นน่ะ พยายามที่จะหา เขาเรียกว่าบุญกุศล หรือว่าของที่จะมากินได้อะ แต่ไม่มีใครอาจจะทำบุญไปให้เขา แต่พอเห็นว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
ร่างเนี้ยมีพลังงานที่อ่อน จะมีตัวแทนน่ะเข้าไป เข้าไปเหมือนเข้าไปแฝง แล้วก็พยายามจะสื่อสารกับคนเป็นอย่างเราว่า
ใช่
เฮ้ย มีอีกหลาย อีกหลายตนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาหิวนะ เขารอของกินอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เออ ครับ
คือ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 เรื่องเนี้ยจริงๆจะตั้งชื่อก็ลำบากเพราะว่าเจอสองเด้ง
อืม ครับ เออ นะครับ
แต่ให้เกียรติคุณแม่ก็คุณแม่ก็เจอตั้งแต่ตอนตอน part แรก
ครับ ครับ
อาม่าอาม่านี่ก็หนักอยู่นะครับ
อืม
เพิ่งมารู้ตอนไม่กี่วันนี้เองอาม่าเนี่ย
นะ น่ากลัวตอนที่พอคุณแม่มารู้ความจริงว่า ที่นอนอยู่และที่คุยอยู่อะเป็นศพนอนอยู่ตรงนั้น โอ้โฮ
แล้วสำคัญคือศพยิ้มเนี่ยนะครับ
เออ นอนแบบเสียแบบยิ้ม อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ยิ้มแย้มเป็นคนอารมณ์ดีคือใครเดินผ่านก็รู้ว่าศพคนเนี้ยต้องเป็นคนใจดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> ไม่ไหวนะ ไม่ไหว ไม่นะ ไม่ ๆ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  แต่เข้าใจแหละเออ
ใช่
ๆ เราเห็น เรา เราด้วยความที่เราอาจจะไม่รู้จักอะ แต่พอเห็น ร รู้ว่าเป็นศพอะ ต่อให้ยิ้มยังไงผมก็ไม่นะ ไม่นะ <chuckles> เออ
คือคือคืออาม่าแกคงแบบคงคงคงเสียแบบสงบสงบนะครับเลยว่าแกคงเป็นห่วงคนที่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแกก็คงไม่รู้อาจจะไม่รู้ตัวว่าเสียก็ได้ผมว่านะ
ครับ อื ม ๆ ๆ ครับ อืม ครับ
เพราะว่าแกก็ทักทายเหมือนคนปกติคุณแม่เล่าให้ฟังนะครับ
เออ ครับ แล้ว แล้วตอนที่คุณแม่พูดอย่างงั้นกับเราอะ แล้วได้ถามคุณแม่ไหม คุณแม่รู้ตัวไหมตอนที่พูดกับเราด้วยแบบ เฮ้ย หิว ๆ มีเพื่อนรอกินข้าวอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
เออผมไม่ได้เล่าให้คุณแม่ฟังครับ
อืม
เพิ่งมาเล่าเมื่อประมาณออกจากโรงพยาบาลมาสักพักหนึ่ง
อา ครับๆอา
ก็เป็นที่รู้กันว่าให้เป็นตายร้ายดีไงก็ไม่กลับไปที่โรงพยาบาลนี้อีก
เออ เอาจริง ๆ นะ จะโรงบาลไหน หรือว่าสถานที่ไหนก็แล้วแต่คุณขิง อย่างที่เราฟังกัน เราเชื่อกันนะครับว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ดวง จังหวะ เวลา ทุกสิ่งทุกอย่างมันผนวกกัน มัน มันรวมตัวกันได้หมดอะ โอกาสที่จะเจออะก็มีเหมือนกัน
คือคือคือผมต้องต้องเท้าความก่อนพี่แจ็คคือไอ้โรงพยาบาลเนี่ย
อืม อืม
ไอ้โรงพยาบาลเก่าเนี่ยมันก็สมควรเก่าในอายุการใช้งานของมัน
ครับ
อย่างเช่นไอ้โรงพยาบาลที่ผมที่ที่ที่คุณแม่เคยเจอคุณยายผมเนี่ยมันก็ตั้งแต่สมัยยี่สิบสามสิบปีใช่ไหมพี่
อืม ครับ
มันอันนั้นมันเก่ามากแล้วแต่ว่าไอ้โรงพยาบาลเนี่ยมันเพิ่งห้าปี
อืม อืม
มันไม่น่าจะเก่าอย่างนี้อะพี่
ครับ ก็อาจจะ
ใช่ไหมมันก็น่า
งบประมาณอาจจะไม่มีอะไรอย่างงี้ หรือจะเป็นโรงพยาบาลเก่าหรือสถานที่เก่าจริงๆแล้วมาทำเป็นโรงพยาบาลก็ ก็เป็นไปได้ไง
ใช่ครับมันมันมันน่าจะได้รับการปรับปรุงมั่งแต่ว่า
เออ ครับ อืม
ผมไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่ว่ามันมันเก่าเก่ามากมันไม่ควรจะมาอยู่ในยุคนี้อะพี่
ฮะ เออเออเออ ครับ นะฮะอ่ะ
<laughs>
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของสถานที่เข้าไปคุณขิง